ค่ะว่าเป็นยังไง แล้วก็เอ่อมาทำอาชีพตำรวจได้ยังไงค่ะ
ครับสวัสดีครับ so ผมเป็นตำรวจที่ซานฟรานซิสโกครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่เกิดมาที่ซานฟรานอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นผมพ่อแม่ก็มีร้านอาหารไทย
เราจะระวังตัวยังไงได้บ้างคะ
อ้าวตอนนี้คนก็กลัวขนาดผมเดินผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> ขนาดเป็นตำรวจ เอ่อคือ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คริสตัลวนานะคะ จะพาทุกคนมาที่งานเอ่อพบปะคนไทยในซานฟรานซิสโกและเบย์แอเรียค่ะ มาพูดคุยเอ่อกับคนไทยที่อยู่ที่นี่ ทั้งที่เป็นตำรวจ แล้วก็คนไทยที่ทำอาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็มีงานจับฉลากการแสดงนะคะ และอาหารต่างๆ มากมายค่ะ นี่นะคะจะเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ จับฉลากนะคะ ของรางวัลต่างๆนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะ
ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนหนึ่งในชุมชนเนี่ยรู้สึกภูมิใจ รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในความบริจาคเงินให้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำเสื้อบริจาคค่าที่เนี่ยซาบซึ้งมากและไม่มีคำพูดใดๆที่จะทดแทนได้เลยว่า พลังความนี้ดิฉันในฐานะประธานบอร์ดขอขอบคุณ Pioneer Trailblazer ซึ่งมาอยู่ที่นี่ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี แล้วก็pave ทางให้กับคนไทยเด็กเยาวชน ไทยและไทยอเมริกันด้วย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไม่มีคำพูดที่พูดออกได้ครับ ว่าจริงๆผมเกิดขึ้นมาที่ช่วยพ่อแม่แล้วก็ ตอนที่ตอนแรกๆตอนผมอายุเจ็ดขวบพ่อแม่เคยโดนด่าจากฝรั่งกับคนดำบ่อย แล้วแม่เขาเคยบอกผมว่า เอ่อ ผมบอกให้เกียรตินะพูดภาษาอังกฤษอะช่วยแม่หน่อย แล้วก็ ผมก็แบบเอ๊ะ จะช่วยไงอะเป็นอายุเจ็ดขวบอะ ก็คือตอนนั้นผมก็โมโหแบบเอ๊ะทำไมคนเขา ด่าพ่อแม่แล้วมาทำลายพ่อแม่แบบ ไม่เข้าใจผมไม่ทราบว่าทำเขาทำทำไม แล้วผมก็บอกเดี๋ยววันหนึ่งนะ เดี๋ยวผมช่วย แล้วก็ ผมบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นตำรวจ แล้วดู แลพ่อแม่ แล้วหลังจากนั้นก็เห็นพ่อแม่ทำงานทุกวัน มีร้านอาหารเปิดแล้วไม่เคยเจอพ่อแม่เลย คือตอนเช้าแล้วก็ตอนกลับบ้านแค่นี้เอง ผมก็แบบเอ๊ะ แบบสงสารเขาอะทำงานมันหนัก แล้วก็ตอนนี้ผมก็ เป็นตำรวจเพราะพ่อแม่ช่วยทำทุกอย่าง แม่เขาก็ทำอาหารให้พ่อก็ไปทำธุระที่ผมต้องการเนี่ยส่งก็สบาย ตอนนี้ผมก็บอกโอเค ช่วยพ่อแม่ได้ แล้วก็ บอกโอเคแล้วอยากผมอยากช่วยคนไทย เพราะชาติไทยตอนนี้มันคือไม่ค่อยมีชื่อเสียงอะแล้วเป็นคนที่เงียบอยู่แล้ว ส่งผมมาสู้ให้แทน คือถ้ามีอะไรก็ตอนนี้คนที่ แอล เอ ก็ติดต่อผม เมืองไทยก็ติดต่อผมว่า ตอนมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาที่มิชิแกนยี่สิบ มีผู้หญิงขึ้นรถเมล์ มาเรียนที่นี่ ขึ้นรถเมล์ก็นั่งเฉยๆอยู่ มีคน มาชกเขา ไม่รู้ทำไมก็ชกเขาสองครั้งแล้วก็วิ่งหนี เขาก็ไปออกข่าวที่เมืองไทย แล้วก็ไปถึงกงสุลกงสุลก็ติดต่อซานฟรานไม่ได้ ติดต่อตำรวจก็ไม่ตำรวจก็ไม่ทำอะไรเลย ถึงเขามาติดต่อผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็ตามหาอยู่ hopefully ก็ตามผู้ร้ายคนนั้นได้จับได้ครับ จริงๆผมก็มาที่มา ช่วยคนไทยให้หมดครับคือคน Asian เพราะตอนนี้มีคน Asian มี hate crime เยอะ แล้วผมก็ไปช่วย พี่เอมี่ที่ของวิชาที่โดนผลักแล้วก็เสียไปครับแต่ก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าที่เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าผมเป็นคนไทยไง ผมก็เลยไป นิมนต์ท่านให้มาสวดให้ แล้วก็ตอนนี้ก็ตามเรื่องอยู่ ก็ ถ้ามีอะไรก็ติดต่อผมนะครับผม <laughs> ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามผมได้เลยครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ครับ
มีค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยไม่มีสถานภาพทางกฎหมายและเป็นเหยื่อของอาชญากรรม ไม่สามารถว่าไม่ทราบว่าสามารถแจ้งความได้ไหมคะ
แจ้งได้ครับ คือไม่ต้องไปห่วงว่าจะมีเป็น citizen หรือเป็นใบเขียวอะไรไม่ต้องไปห่วงครับ ตำรวจที่มาช่วยก็คือเขาเป็น victim ก็คือมันมีคนที่ทำร้ายเราไง ไม่ต้องไปกลัว เขาไม่ได้มี immigration เขาไม่สนใจ เขาไม่ได้ถามว่าโอ้ต้องขอบัตร immigration เขาไม่ขออะไรเลยครับ ก็ขอแต่ชื่อ คือเขียน report ถ้า ไปห่วงว่าจะมีเรื่องอะไรติดต่อผมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมพูดกับตำรวจได้เลยครับ แล้วแนะนำมีทางทางไหนแล้วแนะนำให้ไปทางไหนได้ครับ
ช่วงถามตอบตอนนี้นะคะ ใครมีคำถามอยากจะสอบถามอะไรกับคุณตำรวจแกรี่เชิญค่ะ มีไหมคะ
ขอถามอีกคำถามหนึ่ง
เชิญ
ค่ะ คนไทยหลายคนที่เป็นเหยื่ออาจจะไม่กล้าโทรไปแจ้งตำรวจหรือว่าไปที่สถานี เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่อง และอธิบายสถานการณ์หรืออธิบายตัวเองไม่ได้ ไม่ทราบว่าจะมีความช่วยเหลือทางด้านภาษาไหมคะ
ครับ so จริงๆอะผมเป็นคนที่สอนคนตอนนี้เขา call L E P คือถ้าคนไหนทั่วคือทั่ว United States นะครับเขาต้องมีเขามีกฎหมายที่ออกมาว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ถ้าเป็นภาษาจีนก็ได้ภาษาไทยก็ได้เขาต้องชื่อ language line มันเป็นกฎหมายที่ออกมาเลย ถ้าเขาไม่นะตำรวจเขาผิด และถ้ากลัวว่าจะไปพูดกับตำรวจพูดกับผมก็ได้ครับ เพราะอย่างหนึ่งมันเป็น statistic ว่าที่จะช่วยตำรวจว่าคือถ้ามัน
บางบางคนคนไทยอย่างเงี้ยค่ะถูกถูกเอ่อถูกเลิกฉ้อโกงทางทางคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องเอ่อโอนเงินไปโอนเงินมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปรากฏว่าอ่าต้องขึ้นแจ้งความอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีเขาสื่อสารไม่ได้อย่างที่พี่จี้บอกเนาะแล้วบางทีไปถึงสถานีตำรวจแล้วเขาก็ไม่รับอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเหมือนกลัวตำรวจไปเลยอะค่ะแต่ทุกคนก็ต้องใช้เคสของตำรวจไปในการไปที่แบงก์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีหนทางยังไงที่จะ
ครับ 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 ครับ
solution ยังไงบ้างคะตรงนี้
ครับอันนั้นมัน
ขอบคุณค่ะ
ยากครับอันนั้นยากหน่อยก็คือว่าทุกคนคือพ่อแม่ก็โดนเหมือนกันคือคนเขาส่งอีเมลส่งอะไรมาครับ
ใช่ ใช่
คืออ่าจริงๆไม่มีใครอยู่ในซานฟรานนะครับที่พูดภาษาไทยได้ครับแค่ผม so มันก็ยากตรงนั้นแต่มันมี language line คือ L E P คือมันเหมือนกับโทรศัพท์ผมโทรไปแล้วเขาจะแปลภาษาให้ไงคือเราพูดภาษาไทยเขาแปลภาษาอังกฤษให้ตำรวจตำรวจเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วก็แปลภาษาไทยให้คนคนไหนก็ที่หรือภาษาจีนก็ได้ภาษาอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
กฎหมายที่ออกมาแล้วคือ I think ว่าสองหรือสามปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะมันมีเรื่องเกิดขึ้นมามีผู้หญิงคนหนึ่งอ่าเขาพูดถึง Spanish
ค่ะ
แล้วตำรวจเขาแบบไม่พูดภาษา Spanish เขาไม่สนใจเขียน report แล้วก็ช่างไปออกมาผู้หญิงคนนั้นตายไป That's why กฎหมายนั้นผ่านมาว่าที่
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าใจตำรวจคนนั้นต้องใช้ภาษาคนที่คนนั้นที่เขา comfortable so ภาษาไทยภาษาจีนได้
แล้วแล้วเบอร์โทรนี่คือเบอร์เบอร์เบอร์ไหนคะ
Non emergency ได้ครับ
อ๋อ
non แล้วถ้าถ้าจะมีถ้ามีอะไรก็คนไทยก็ติดต่อผมก็ได้แล้ว especially T U C ไง
อ๋อค่ะ
T U C จะแนะนำว่าโอเคตำรวจที่ L A ก็มีตำรวจที่ซานฟรานก็มีหรือหรือผมไปหาที่ไหนก็ได้ครับแล้ว
ใช่เพราะเพราะว่ามีบางเคสที่ follow up วิชี่อะค่ะเพราะวิชี่เป็นคนทำไอทีด้วยสำหรับคนที่ undocument นะคะ
ครับ
แล้วบางทีเขาไม่มีความรู้พวกนี้เลยแล้วเขาก็คือเหมือนกับซ่อนตัวเองอยู่ในในมุมมุมหนึ่งอะค่ะแล้วก็ถูกถูกกดกดขี่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่กล้าที่จะมาออกมาพูดอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ช่วยเหลือเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับ อันนั้น ครับถ้าจะบอกแบบนั้นนะครับบอกเขาเลยเขาเป็น victim คือเราไม่สนใจอย่างอื่นเราสนใจแต่ชื่อคือใน report ต้องมีชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็วันเกิดแค่นี้ครับไม่ต้องมีใบอย่างอื่นเลยครับ
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวจะได้บอกในกลุ่มที่วิชี่ดูแลอยู่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คือว่าต้องต้องใช้รถโดยสารสาธารณะเยอะอะค่ะ
ครับ
แบบรถบัสรถบัสอะไรพวกเนี้ยหรือว่าเดินเยอะอะค่ะทีนี้เราจะระวังตัวยังไงได้บ้างคะ
โอเคครับ อ่าตอนนี้คนก็กลัวขนาดผมเดินผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ <laughs> ขนาดเป็นตำรวจ เอ่อคือผมบอกทุกคนนะคือถ้ามองซ้ายมองขวาแค่นี้ครับคือถ้าเห็นคนที่มันจะจะทำทำลายเราหรือทำอะไรนะเราจะเห็นก่อนล่วงหน้าไงเพราะบางคนดูโทรศัพท์อ้าวใส่ headphone แล้วก็เดินอ้าวเขาก็มาชกจากข้างหลังเราเลยข้างหน้าเราเราไม่รู้ไงนั่นนะมีปัญหาผมบอกว่าถ้ามองแล้วมองแบบกลุ่ม let's say คนอะใส่ hood แล้วใส่เสื้อสีดำๆใช่ไหมไม่ค่อยเห็นสามคนเดินมา ผมก็มองเอ๊ะทำไมเขาเดินมาแปลกๆเราเราก็เดินข้ามถนนแค่นี้เองครับ คือระวังคือระวังตัวแค่นี้เองแค่แล้วก็เหลือถือถือ pepper spray กันแค่นี้เอง pepper spray ผมชอบมากเลย คือเราฉีดแล้วก็วิ่งหนีไม่ต้องมานั่งสู้ <laughs> ผมก็ไม่กล้าสู้คนสามต่อหนึ่งผมก็ไม่สู้ครับ ขึ้นมาเยอะขึ้นใช่ไหมครับมัน
เออไม่ใช่แค่ hate crime อะค่ะเขาก็เขาก็แต่ว่า
ครับ
คือไม่แน่ใจว่าเป็น hate crime ไหมแต่หมายถึงทั้งทุบรถทุบกระจกวิ่งราวเอ่อขโมยของอะไรแบบเนี้ยทำร้ายร่างกายอะไรแต่แต่ถ้า
อ๋อ
hate crime ก็ทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะแต่ว่าก็มีอย่างเพื่อนก็เขาที่ใช้บ่อยกว่าลิงเงี้ยเขาก็สองในช่วงสองปีนี้เขาโดนวิ่งราวกระเป๋าสามครั้ง
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันก็แต่เออเราก็คือในมุมมองของเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเรามองเขาวิเคราะห์ปัญหาพวกนี้ยังไงมันจะมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือมันจะหมดไปหรือมันยังไง
อืมมันก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะจำไว้ตอนเศรษฐกิจมันหล่นใช่ไหมครับมันจะลงคนจะไม่มีเงิน คนไม่มีเงินเขาจะขโมย แล้วตอนนี้ตำรวจมันมีน้อยมาก เพราะตอนนั้นที่มันมีอะไร Black Lives Matter ตอนที่เขาผลักให้ตำรวจคือตอนนี้กฎหมายที่ออกมา มันไม่ได้ช่วยตำรวจ มันไม่ได้ช่วยคน มันช่วยโจร ช่วยคือคนที่ทำลายเราไง แล้วตอนนี้กฎหมายที่ออกมาเหมือนกับ let's say ทุบรถ มีคันหนึ่งนะผมตามไม่รู้กี่คัน เขาทุบรถสิบคัน แล้วก็ขับวิ่งขับหนีผมกฎหมายของผมนะที่ซานฟรานห้ามตาม คือมันไม่ได้ทำลายคน มันทำลายของ property กฎ Prop สี่สิบเจ็ด ที่ออกมา สองพันสิบหก เขาบอกเลยว่าถ้ามีคนขโมยของ คือเป็นของอย่างเดียว มันไม่ได้ทำลายคน so ผมตามไม่ได้ เพราะเขากลัวว่าถ้าผมขับรถตาม แล้วมันคือขับรถเร็วแล้วไปชนคน ถ้าไปชนเด็กหรือไปชนคือพ่อแม่หรืออะไร เขาบอกว่านั่นน่ะมันมันไม่ค่อย safe เท่าไหร่ คือเขาบอกว่าของก็คือของเราซื้อใหม่ได้แต่ชีวิตถ้าหายเขาก็เหลือเป็นพิการอ่ะยิ่งเป็นปัญหาเยอะ That's why ตอนนี้มันจะมันจะขึ้นถ้าดู like ถ้ากฎหมาย หนึ่งเก้าหกศูนย์ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เหมือนกัน ทุกอย่างคนทำลายขโมยทุบแล้วทำทุกอย่าง แล้วก็เอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ออกมากลับไปว่าตอนกฎหมายหนักขึ้นส่งคนเข้าคุกบ่อยขึ้นไงส่งมันจะเป็นแบบนั้นอะเดี๋ยวถ้ารอสักห้าปีแบบนั้น มันจะค่อยๆกลับไปอีกทางหนึ่งว่ากฎหมายจะแรงขึ้น
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของงานที่อ่าชุมนุมคนไทยในซานฟรานซิสโกนะคะ มีอาหารมาค่ะ แล้วก็มีการแสดง
ค่ะ ใครที่สนใจซื้อบ้านแล้วก็
ก็เป็นงานอบอุ่นเล็กๆเล็กๆนะคะ ของคนไทยที่นี่ค่ะ
กู้บ้านนะคะพี่ต้าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลด้านนี้มาที่เคาน์เตอร์พี่ต้าตรงนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแกรี่นะคะ เป็นตำรวจคนไทยในซานฟรานซิสโกคนเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะอยากจะสอบถามเกี่ยวกับประวัติของคุณแกรี่นิดนึงนะคะ ว่าสั้นๆค่ะว่าเป็นยังไง แล้วก็เอ่อมาทำอาชีพตำรวจได้ยังไงค่ะ
ครับสวัสดีครับ so ผมเป็นตำรวจที่ซานฟรานซิสโกครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่เกิดมาที่ซานฟรานอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นผมพ่อแม่ก็มีร้านอาหารไทย แล้วก็ตำรวจคนไทตำรวจซานฟรานก็มาบ่อย มากินข้าวมาอะไร แล้วผมก็เอ๊ะชอบตำรวจชอบรถรถตำรวจขับรถไวมาก แล้วก็ตำรวจชอบแต่งตัวเท่ไง so ผมก็แบบเอ๊ะเดี๋ยววันหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นตำรวจได้ช่วยพ่อแม่ดูแลร้านก็ดีนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาผมก็มาช่วยพ่อแม่ได้ ส่งผมก็มาสมัครเป็นตำรวจที่ซานฟรานแล้วก็เขารับมาแล้วผมก็เข้า Academy แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่เกือบ เก้า ปีแล้วครับที่ซาน
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้นะคะมันจะมีข่าวว่าเหมือนคนเอเชียนะคะ แล้วก็รวมถึงคนไทยด้วยว่าได้โดนทำร้ายน่ะค่ะบนรถเมล์ด้วยแล้วก็บนท้องถนน อยากจะให้คุณตำรวจแกรี่นี่พูดนิดหนึ่งว่าเราควรจะทำตัวหรือป้องกันยังไง แล้วก็จะเตะแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ so ตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะว่าเกี่ยวกับคนทำร้ายคนใช่ไหมครับ so ก็ต้องระวังตัวแค่นั้นเองว่าตอนตอนเดินไปไหนก็ต้องระวังซ้ายระวังขวาก็แค่ต้องมองถ้าเรามองแบบอะไรมืดๆเหรอเห็นคนเยอะๆแบบเอ๊ะมันดูเกเรนะข้ามถนนยังดีกว่าได้
ค่ะ
ปลอดภัยครับและเหลือถือ pepper spray ยังดี
อ๋อโอเคค่ะ
อ่ามีคนหนึ่งที่โดนที่โดนรถเมล์ผมก็ตอนนี้ตามเรื่องคนนั้นอยู่อะครับอ่าจะจับผู้ร้ายคนนั้นแต่ตอนนี้ก็
โอเคค่ะ
ก็ยังหาไม่เจอเพราะมีคนเยอะเหมือนกันในซานฟรานนะครับ
คือจะบอกว่าได้ยินมาว่านะคะว่าถ้ามูลค่าของที่โดนขโมยอะค่ะไม่ถึงเก้าร้อยหนึ่งหนึ่งพันเหรียญเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต้แจ้งความหรือเปล่าคะหรือหรือมันคือยังไงคะ
ไม่ครับ so แจ้งตลอดเลยครับ even ถ้ามันร้อยหนึ่งเหลือห้าร้อยเหลือเก้าร้อยห้าสิบน่าจะแจ้งอะครับ คือมันเป็น
ค่ะ
statistic ให้ผมนะ มีตำรวจเยอะขึ้น แล้วก็รู้ the area ว่าถ้ามีปัญหาเยอะไง
อะฮะ
แล้ว even though นะถ้ามันต่ำกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียผมก็ยังจับแล้วเขาถือว่าให้ตั๋วแล้วก็ต้องขึ้นศาล still so
อะฮะ
แล้วถ้าทำบ่อยๆนะคนเนี้ยก็ติดคุกได้ครับ
โอเค อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คำถามสุดท้ายนิดหนึ่งอยากรบกวน
ครับ
ก็คือ เอ่อ การเป็นตำรวจในอเมริกาเนี่ยมันมีข้อดีหรือไม่ดียังไง อยากจะให้แชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งค่ะ
So จริงๆอะตำรวจเป็นที่อเมริกาที่ซานฟรานนะสบายที่สุดเลยครับ <chuckles> คือตอนนี้นะกฎหมายเขาไม่อยากให้ตำรวจทำอะไรมากมายคือจับคนที่ทำเป็นผู้ผู้ร้ายจริงๆเลยคือที่ฆ่าคนอย่างเดียวอะครับ
ค่ะ
so ตอนนี้ผมก็นั่งจอดรถกินกาแฟกับเพื่อนแล้วก็มองดูไม่ให้มีคนขโมยไม่ก็ตรงตรงนี้ไม่มีตำรวจเลยอะครับจริงๆอะสบายมากเลยพักนี้ครับแล้วจำไว้ว่ามี
ค่ะ
overtime เยอะผมก็ได้ช่วยพ่อแม่หรือถ้าพ่อแม่จะไปเมืองไทยให้เงินให้พ่อแม่ก็ได้หรือไปให้ครอบครัวยังดีมากเลยครับ ที่ไม่ดีก็คือว่าเวลาในวันหนึ่งไม่พอ <chuckles> ผมทำเยอะมากเลยครับ <chuckles>
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อ ดีค่ะ ตอนนี้ที่ ส ของซานฟรานซิสโกเนี่ยมีคนไทยแค่คนเดียวใช่ไหมคะ?
ตอนนี้มีผมคนเดียวที่พูดภาษาไทยและเป็นตำรวจที่ในซานฟรานที่เป็นคนไทยคนเดียวครับ
อาค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
นอกนั้นมีผู้หญิงสองคนแบบพูดภาษาไทยไม่ได้
โอเค ต้องขอบคุณคุณตำรวจ Gary มาก ๆ นะคะที่ช่วยเหลือคนไทยในซานฟรานซิสโกค่ะ
ครับ <chuckles>
ขออวยพรให้คุณ Gary มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัย แล้วก็ อ่า โชคดีทุกสิ่งนะคะ
ครับครับมากๆครับ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ